สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในคอร์สเจาะลึก นะครับพระสมเด็จวัดระฆังวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเนื้อซานหมาก ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อพระที่พบน้อยนะครับแล้วก็สร้างน้อย ซานหมากก็คือขี้คำหมากของหลวงพ่อนะฮะของสมเด็จโตนั่นแหละครับ เคี้ยวหมากสมัยก่อนคนโบราณเราจะเคี้ยวหมากตำหมากเคี้ยวหมาก มันก็จะมีลักษณะพอคายคำหมากเสร็จปุ๊บแทนที่จะทิ้งนะครับสมเด็จโตท่านไม่ทิ้งท่านก็จะเอาไปตากนะครับไปตากแห้งนะครับแล้วก็ มีโอกาสท่านก็จะนำมาบดผสมนะครับเป็นเนื้อพระ ผสมลงใน พระสมเด็จวัดระฆังก็เรียกว่าเนื้อซานหมากนะครับถือว่าเป็นเนื้อศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งนะครับเป็นเนื้อที่มีน้อยสร้างน้อยแล้วก็ส่วนใหญ่คนมักจะจำสับสนระหว่างเนื้อซานหมากกับเนื้อผงใบลาน ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะแยกแยะไม่ถูกเลยว่าเนื้อซานหมากเป็นไงเนื้อผงใบลานเป็นไงแต่วันนี้เรามาดูที่ว่าเนื้อซานหมาก มันมีลักษณะเป็นอย่างไรนี่เป็นคอร์สเจาะลึก advance นะครับสำหรับอภิสิทธิ์สำหรับท่านที่ มีพื้นฐานในเรื่องของ basic พื้นฐานมาแล้ว เพราะนั้นเราคุยกันมันก็จะคุยกันง่ายคุยกันไม่กี่คำเข้าใจนะฮะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้พื้นฐานกลับไปเรียนลงทะเบียนเรียนคอร์สพื้นฐานนะครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะฮะ เอาละครับ สำหรับท่านที่ เชื่อมั่นศรัทธาอาจารย์นันก็ add Line Official ได้เลยตามนี้เลยนะครับตามหน้าจอได้เลยยิงเข้าไปเลยครับมือถือยิง Line Official ไปเลย เครดิตข้อมูลนะครับคุณครูบาอาจารย์หนังสือตำราต่างๆแล้วก็เว็บไซต์บุญโตสมเด็จ blogspot.com เว็บไซต์อาริยธรรม blogspot.com นะครับกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็อื่นๆอีกนะครับ ถือว่าพระเนื้อซานหมากนั้นค่อนข้างที่จะหารูปภาพ มาเป็นวิทยาทานได้น้อยนะครับต้องกราบขอบพระคุณทั้งเพจบุญโตและก็เพจอาริยานะครับเว็บไซต์2คันนี้นะฮะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ เรามาดูกันเลยครับเนื้อซานหมากนะครับถือว่าเป็นเนื้อที่สร้างน้อยแล้วก็ส่วนใหญ่เนื้อพระนั้นจะมีความฟ่าง ก็คือ มันเนื้อมันจะไม่แน่นนะเนื้อมันจะรวมกันแบบหลวมๆนะครับมีความฟ่างแล้วก็มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์นะครับที่เป็นเอกลักษณ์เพราะฉะนั้นเราเห็นครั้งเดียวเราก็จำได้เลยเนื้อซานหมากจะเป็นเอกลักษณ์นะฮะ ให้พวกพี่น้องคิดถึงว่า คำหมากที่หลวงพ่อนั้นเคี้ยวนะหลังจากคายเสร็จมาปุ๊บนะครับแล้วก็เอามานะครับไม่ได้เอามาผสมเลยนะเอามาแล้วมาตากแห้งมาทำพิธีกรรมต่างๆบดอะไรต่างๆค่อยมาผสมในเนื้อพระนะครับ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะของเสี้ยนๆลักษณะของฟ้ามลักษณะของการรวมตัวกันแบบหลวมๆมันจะไม่แน่นนะฮะไม่แน่น ส่วนพิมพ์พระนั้นก็ถือว่าส่วนใหญ่เราก็จะเจอพิมพ์หลวงวิจารณ์บล็อกของหลวงวิจารณ์นะก็ถือว่าเป็นพระยุคปลายอยู่ดีนะฮะแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ๋วด้วย นะครับเรามาดูกันองค์นี้ก็ถือว่างดงามนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ครับลักษณะของเนื้อเราเห็นไหมครับ นี่ฮะพบน้อยกับขอบพระคุณเพจบุญโตนะฮะ เนื้อมันจะฟ้ามๆนะครับฟ้ามๆเป็นลักษณะของการแบบปิยุ่ยนะฮะฟ้ามๆรวมกันแบบไม่แน่นนะฮะองค์พระเนี่ย จะ แตกหักปิยุ่ยง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งใครที่มีก็จะหวงแหนอย่างยิ่งนะครับเนื้อซานหมากนี่ถือว่าเป็นเนื้อที่หายากพี่น้องที่รักครับ เป็นเนื้อที่หายากนะฮะ นี่ครับ ถือว่าสุดยอดมากๆนะฮะ นี่ครับ เราดูนะครับเห็นไหมครับโอเคไหมครับสุดยอดมากเลยครับนี่ฮะนี่คือลักษณะของเนื้อพระ ซึ่ง จะมีการรวมกันแบบแยกๆนะครับมีการปริการแยกจากเนื้อพระเลยนะฮะปริแยกจากตรงกลางเลยซึ่งตกปกติถ้าเป็นเนื้อพระทั่วไปเราก็จะปริขอบแต่นี่ปริจากตรงกลางเพราะอะไรครับ เพราะว่าการรวมตัวของ เนื้อพระนั้นมันจะมีส่วนผสมของเสี้ยนหมาก มีส่วนผสมของเส้นใยหมากเส้นใยที่เคี้ยวหมากมันจึงทำให้ บดยังไงมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะออกมาเป็นลักษณะนี้ มีรอยปริรอยแยกรอยหลุมรอยร่องแล้วก็รวมกันแบบเป็นเสี้ยนลักษณะนี้นี่คือเนื้อซานหมากนะฮะอยากให้พี่น้องเห็นชัดๆนะฮะพี่น้องชัดๆในภาพต่อไปนี่ครับ ภาพนี้ภาพเดียวเราต้องจดจำให้ติดตาเลยนะฮะเนื้อจะเป็นลักษณะของการปริการแยกฟ้ามๆรวมกันอย่างนี้และ ถ้าเป็นผิวพระก็จะเป็นลักษณะนี้ มีลักษณะคล้ำๆดำๆนะฮะคล้ำๆดำๆน้ำตาลไหมนะครับน้ำออกน้ำตาลน้ำตาลออก แต่ว่าองค์ต่อๆไปก็จะไม่ใช่สีนี้นะครับแต่ว่าเอกลักษณ์อะไรเงี้ยก็คือจะมีความฟ้ามรวมกันแบบหลวมๆนะครับ รวมกันแบบหลวมๆนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการรอยปริรอยอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งรอยปริเหล่านี้ไม่ใช่รอยหนอนด้นนะครับคนละเรื่องกันกับรอยหนอนด้นถ้ารอยหนอนด้นคือการย่อยสลายของเม็ดมวลสารแต่นี่ไม่ใช่ แต่นี่เป็นการปริของเนื้อพระเลยเป็นการรวมกันและปริออกอย่างนี้เลยนะฮะคล้ายๆเราบีขนมปังเนี่ยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นรอยหนอนด้นเนี่ยมันก็เกิดจากการย่อยสลายของมวลสารออกไป นะครับคนละเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาเนี่ยเราต้องพิจารณาคนละ concept คนละ concept แต่ถ้าเราไม่รู้ไม่มีพื้นฐานไม่มีความเข้าใจเนี่ยยากที่จะแยกแยะได้ยากที่จะพิจารณาได้อย่างมากก็บอกว่าพระเก๊ผิดพิมพ์พระไม่มีการสร้างพระไม่มีในสารบบ แล้วแต่เราจะยัดเยียดความเป็นพระปลอมให้กับพระแท้นะฮะ ซึ่งหลายท่านก็ชำนาญนะฮะแบบนี้ บาปกรรมเวรกรรมก็ตามหลอกหลอนอยู่นะฮะหลายท่านที่ยัดเยียดพระแท้เป็นพระปลอมนะฮะ แต่ว่าการศึกษาเชิงอนุรักษ์นั้นอาจารย์แนะนำให้พี่น้องศึกษาแบบองค์รวม ก็คือศึกษาเป็นแบบเราต้องพิจารณา จากหลายๆส่วนนะครับการศึกษาพระสมเด็จไม่ใช่หยิบมาปุ๊บถ้าไม่ใช่ชำนาญจริงๆเราไม่สามารถหยิบมาปุ๊บแล้ววางปั๊บได้นะไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นแล้วการศึกษาเชิงอนุรักษ์เนี่ยเราไม่ได้ยึด พิมพ์ทรงเป็นหลักนะการยึดพิมพ์ทรงเป็นหลักก็คือการเล่นพิมพ์ให้น้อยที่สุดเพื่อให้มีราคาสูงที่สุดแต่การศึกษาเชิงอนุรักษ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนแล้วศึกษาจริงๆเราจะเห็นว่าพระสมเด็จมีเป็นพันๆพิมพ์ หมื่นๆพิมพ์ด้วยซ้ำนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ที่สงขลามีเป็นหมื่นๆพิมพ์ด้วยซ้ำ เพราะนั้นจะไปจำพิมพ์ก็ตายพอดีครับเพราะนั้นต้องพิจารณาเนื้อหามวลสารเป็นหลักในเชิงอนุรักษ์นะครับแต่ในเชิงของสากลเชิงพาณิชย์ก็แล้วแต่นานาจิตตังจะศึกษากันไปจะเล่นกันไปนะครับ นี่ครับนี่คือเนื้อซานหมากนะครับ เรามาดูครับนี่ฮะเป็นลักษณะการปริการแยกในองค์พระเลยแล้วการปริการแยกไม่ใช่เกิดจากการย่อยสลายของเม็ดมวลสารแต่เป็นการปริการแยกจากเนื้อพระ จากเสี้ยน นะครับจากเสี้ยนจากเศษนะครับที่เป็นลักษณะของเส้นใยของหมากของซานหมากพี่น้องที่รักครับให้เรานึกภาพให้ออกนะฮะลักษณะเส้นใยของซานหมากแล้วส่วนที่เป็นผิวด้านบนจะมีลักษณะคล้ำๆนะครับช้ำๆคล้ำๆประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะฮะ ขอบคุณเพจบุญโตครับ อันนี้ก็จากเว็บไซต์นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อซานหมากอีกออกโทนดำนะครับเนื้อซานหมากก็จะมีลักษณะโทนน้ำตาลก็มีโทนดำก็มีนะครับจะเป็นลักษณะและถ้าเป็นโทนดำก็จะมีลักษณะของเนื้อเขาเรียกว่าอะไรนะครับเม็ดขาวๆเหมือนกันแต่ลักษณะของพระก็จะมีลักษณะฟ้ามๆเหมือนกันฟ้ามๆคือไม่แน่นนะฮะโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยเราจะดูง่ายเลย ฟ้ามๆนะครับและถ้าเป็นด้านหน้าส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะของ คราบคล้ายๆคล้ายๆคราบของกลุ่มของบางขุนพรหมแต่ไม่ใช่มันจะเป็นคนละเรื่องกันเป็นคราบใยปกคลุมอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเจอแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ลักษณะจะปรากฏเส้นใย จะปรากฏเส้นใยแล้วก็จะปรากฏเม็ดมวลสารสีขาวนี่ฮะที่อาจารย์นันบอกเห็นไหมครับจะมีการปริการแยกการปริการแยกนั้นเกิดจากเนื้อพระไม่ใช่เกิดจากการย่อยสลายของเม็ดมวลสารเราต้องจดจำตรงนี้แล้วก็เข้าใจหลักตรงนี้เลยครับ ถ้าเราเข้าใจหลักตรงนี้เนี่ยการปริการแยกหลักของเส้นใยหลักของการรวมตัวกันเนี่ยสบายมากในการพิจารณาไม่ว่าจะสีใดมานะครับเราพิจารณาโดยหลักขององค์รวมไม่ได้พิจารณาว่าผิดพิมพ์แล้วเขี่ยออกอย่างนั้นมันไม่ใช่นะฮะเราไม่ทำแบบนั้นในเชิงของการอนุรักษ์นะครับ นี่ครับเป็นลักษณะของการรวมกันแบบฟ้ามๆเห็นไหมครับเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นการปริการแยกนะครับเป็นลักษณะของเหมือนเอาเส้นใยมารวมกันนะครับเหมือนเส้นใยของซานหมากนี่ครับมีลักษณะของไขปกคลุม นะครับไขปกคลุมนี่คือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเนื้อซานหมากที่เป็นโทนนี้ถ้าเป็นโทนดำก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่ครับ นี่ครับโทนน้ำตาลจะเป็นลักษณะนี้นะฮะเนี่ยเนื้อแบบนี้นะครับงดงามนะครับงดงามมากพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพี่น้องท่านใดมีก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า บุญบารมีนะครับเพราะว่าพระเหล่านี้ถือว่าเป็นพระที่สร้างน้อยเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะเป็นพระที่อยู่นอกสายตาเซียน แต่ว่าคนที่รู้เท่านั้นที่จะสะสมนะครับครูบาอาจารย์ที่รู้เท่านั้นนะฮะคนที่ศึกษาเรียนรู้อย่างคนในคอร์สเราเนี่ยถ้าจบคอร์สนี้ออกไปนะครับแน่นอนเลยว่าถ้าผ่านหูผ่านตาเราต้องเก็บเราต้องสะสมก็ถือว่าเป็น เนื้อพระที่เป็นอมตะนะครับเนื้อพระที่อยู่ในตำนาน แล้วก็องค์ความรู้ที่จะมาถ่ายทอดกันแบบนี้น้อยนะครับน้อยมากๆที่จะมาถ่ายทอดกันแบบจานันเนี่ยไม่มีหรอกครับเราโชคดีนะครับที่จะมาแบ่งปันกันความรู้กันแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าการจ่ายเงินเล็กๆน้อยๆกับการที่เรามีความรู้แล้วเราเอาคืนได้ตลอดชีวิตเนี่ยอาจารย์ว่าคุ้มมากๆพี่น้องที่รักเห็นไหมครับ ลักษณะของการปริการแยกที่ไม่ใช่เกิดจากการย่อยสลายของเม็ดมวลสารแต่เป็นการปริการแยกจากเนื้อพระด้านในเลยนี่เป็นจุดสำคัญที่สุดนะพี่น้องที่รักในการพิจารณานอกจากเนื้อพระที่เป็นเอกลักษณ์แล้วการปริการแยกการรวมตัวกันแบบฟ้ามๆเนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งพี่น้องที่รักนะฮะ เอาละครับนี่คือการเจาะลึกเนื้อ อะไรนะฮะเนื้อซานหมากนะครับพี่น้องที่รักครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องที่เข้ามาศึกษาคอร์สนี้นะครับอย่าลืมนะครับคอร์สนี้หวังผลเพื่อให้พี่น้องได้ไปใช้ความรู้นะครับในการสร้างเงินสร้างทองสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยนะครับไม่ได้หวังแค่ให้รู้อย่างเดียวแล้วคอร์สนี้หวังที่จะ จับพระหลักร้อยมาขายหลักล้านได้เลยถ้าใครมีความสามารถจริงๆนะครับ เจอกันใหม่ในหัวข้อต่อๆไปนะครับตั้งใจศึกษาเรียนรู้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ